ใครที่ติดตามเรื่องเกี่ยวกับคดีของการครอบครองปรปักษ์ของบ้านอากูซึ่งก็ต้องดูนะครับว่าเงื่อนไขที่อากูเขาตั้งไม่ยากเลยอากูเขาบอกว่าไปเปลี่ยนทนายออกแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเขาเนี่ยของขึ้นเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของทำไมรู้ไหมไปฟ้องครอบครองปรปักษ์ไง ไปจะไปยึดบ้านจะไปอะไรเขาไงเขาโมโหเธอทีนี้เนี่ยคุณป้าศรีพันธ์ไปถอนฟ้องและเรียบร้อยแล้วมีการเปลี่ยนทนายเป็นที่เรียบร้อยครับนะ ซึ่งทนายเดชาเขาก็เปิดเผยว่าน่าจะจบลงได้ด้วยดีแล้วทีนี้ทนายใหม่เนี่ยก็จะต้องมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของคดีบุกรุกแต่ณขณะนี้เนี่ยมันมีผู้สูญเสียมีอะไรละ ก็ตามเงื่อนไขของอากูเป๊ะๆเปลี่ยนทนายออกก็เดี๋ยวมาดูครับน่าจะมีวิธีการเนอะแต่ว่าคดีบุกรุกมันเป็นคดีอาญาแต่มันมีวิธีการและมีทางออก ถ้าตกลงได้ด้วยดีก็ไม่มีอะไรครับ อยู่กันแบบสมานฉันท์เธอเพราะว่าตอนนี้มันมีผู้เสียชีวิตแล้วไม่มีใครอยากจะให้เกิดเหตุการณ์ถึงขั้นกับชีวิตนะอ่ะตามนี้